ถ้า จงแปลงนะคะจากเศษส่วนเป็นทศนิยมซ้ำนะคะ ทำยังไง อย่างเช่นข้อนี้หนึ่งส่วนสามนะคะ คือถ้าเป็นทศนิยมซ้ำมันต้องลง เอ่อต้องมีส่วนเป็นเก้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหาอะไรที่ไปคูณแล้วเป็นเก้า ซึ่งตัวนี้เราก็เอาสามคูณสามไปคูณจะได้เป็นสามส่วนเก้า มันก็คือ ศูนย์จุดสามสาม ซ้ำนะคะอย่างตัวนี้เป็นส่วนเก้าอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรก็คือ ศูนย์จุดสองสอง ซ้ำตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ศูนย์จุดเจ็ด เจ็ด ซ้ำนะส่วนตัวนี้ส่วนเป็นสิบเอ็ดต้องคูณด้วยเก้าเพื่อให้ได้เป็นเก้าสิบเก้า เก้า แปด เจ็ดสิบสองก็เป็นเก้าสิบเก้าจะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดสอง เจ็ดสอง ซ้ำเห็นไหมซ้ำสองตัว นะคะตัวนี้ก็คูณกับสามส่วนสามเท่ากับ สิบสองส่วนเก้าเราก็ทำเป็นเศษส่วนคละก่อนนะคะตัวนี้ก็จะได้ เก้าหนึ่งเก้าแล้วก็สามส่วนเก้า นะ แล้วมันก็จะเป็น จุดเท่าไหร่จุดสาม สามซ้ำ นะคะอย่างตัวนี้ห้า ห้าส่วนสิบเอ็ดก็คูณด้วยเก้าส่วนเก้า สี่สิบห้าส่วนเก้าสิบเก้านะคะก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า สี่ห้า ซ้ำนะคะตัวนี้ก็คูณด้วยเก้านะคะเพื่อเปลี่ยนสิบเอ็ดให้เป็นเก้าสิบเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดทดสองนะคะเก้า หนึ่ง เก้า สิบ สิบเอ็ด ส่วนเก้าสิบเก้าแล้วเราก็เปลี่ยนให้เป็นเศษจำนวนคละก่อนนะคะก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดลบเก้าสิบเก้าก็คือสิบแปดส่วนเก้าสิบเก้า ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งแปดหนึ่งแปด ซ้ำนะตัวนี้เห็นสามสิบสามก็คูณด้วยสามส่วนสามเพื่อให้ข้างล่างเป็นเก้าสิบเก้า นะคะสิบสองส่วนเก้าสิบเก้าก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่งสอง ซ้ำนะคะ